เอาชิบหาย ไม่ได้อัด โอ้ยตะกี้พูดไปตั้งนานไม่ได้อัดน่าเกลียดมาก เออ พูดใหม่ก็ได้ เอ้ยตลกมากตะกี้พูดไปตั้งนานมากแล้วแต่ว่ากดลืมกดอัดโอเคงั้นเอาใหม่ละกัน ต้องบิวอารมณ์ใหม่ไหมเนี่ย โอเคเรามารายงานสถานการณ์ใหม่รอบหนึ่ง โอ้ยเสียดายว่ะเออช่างมันเถอะตอนนี้เราอยู่ในความมืดมิดนะครับเห็นหรือเปล่าเนี่ยเอามาส่องไฟหน่อย ตอนนี้หน้าโทรมมากเพราะว่า เดินไปกลับไปกลับมาระหว่างหอเก่าหอใหม่นี้แบบ รวมวันนี้ทั้งหมด5รอบแล้วแล้วเดี๋ยวของยังขนมาไม่ครบนะครับนี้มองไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยแบบว่า เป็น เศษซากอารยธรรม ไม่มี บอกว่า ขนมาเยอะขนาดนี้แล้วอันนั้นตีนไม่ใช่ ขนมาเยอะขนาดนี้แล้วแต่มันก็ยังเหลือที่หออยู่เนาะ แล้วเขาก็จะไล่ออกจากหอแล้วนี่คือสาแบบว่า ไปขอร้องเขาว่า ยังไม่ใช่วันนี้ได้ไหมขอเป็นวันพรุ่งนี้แทน นี่ก็จะพรุ่งนี้อยู่แล้ว ก็ใช่ก็ที่ตะกี้พูดไปแล้วก็ไม่ได้อัดก็เป็นคือว่า ใกล้ถึงแล้วนี่ตอนนี้ ห้าทุ่ม58 ใกล้จะถึงเวลาที่จะครบรอบ1ปีที่มาญี่ปุ่นแล้ว ที่มาญี่ปุ่นก็คือวันที่ 28 เดือน 12 ปีที่แล้วตอนนี้ก็ 2010 เดือน 12 วันที่ 27 ห้าทุ่ม58.55 ก็อีก1นาทีจะครบรอบ1ปีนะครับที่ คุณโฟเบงมา เหยียบญี่ปุ่นแล้วก็ ตอนนี้ คิดว่า ยังไงดีอ่ะก็ภาษาญี่ปุ่นก็พัฒนาขึ้น ก็ตอนนี้ก็พูดแบบ พอถูไถไปได้แล้ว แต่ถ้าจะให้แบบ ระดับที่แบบว่าแบบไป อยู่ มันก็เอาตัวรอดได้อะแต่แบบว่าถ้าจะให้ดีจริงๆมันก็มันก็คงต้องอยู่นานกว่านี้ซึ่งตอนหลังจากนี้มันก็คงไม่ได้เรียนภาษาอย่างเดียวแล้วมันก็ต้องเข้าปริญญาโททำ research แถมเป็นโปรแกรมอินเตอร์ต่างหากทั้งภาษาอังกฤษกันอีก แล้วภาษาญี่ปุ่นมันจะได้ใช้ไหมเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็จะพยายามครับกัมบาริมัส แล้วจะถึงหรือยังเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วมาเขาดาวกัน โฟกัสหน่อยนึง ไม่โฟกัสเลยลูกได้ละ54 55 56 57 58 59เย้วันที่28แล้ว ที่จริงมันต้องนับลงตอนลงเครื่องหรือเปล่าตอน ลงเครื่องตอนกี่โมงจำไม่ได้ละ ต้องกลับไปดูรูป นั่นแหละ ก็เอาเป็นว่า วันที่28เดือน12ก็ ครบ1ปีที่ ไอเวงมันมาอยู่ญี่ปุ่นแล้วมาดื่มชาเขียวฉลองหน่อย ตะกี้ไปซื้อมาจากร้าน100 เยนโอเค ตลกมาก ดื่มชาเขียว ชาเขียวนมด้วย มาฉลอง ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงอาบน้ำนอนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าต้องไปขนของอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เออใช่ เดี๋ยวก็ต้องเอาวิดีโอนี้ด้วยเนาะ <laughs> ตายแล้วจะทำแบบที่โดนจริงๆนะเนี่ย ตอนนี้เราจะมาทำเรียลิตี้โชว์ เตรียมตัวอัปโหลดแล้ว ขึ้น YouTube นี่ <laughs> โอเค พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่